ต้อง
คุณนิษฐาทองศรีเลยเหรอคะ
ชื่ออะไรนะ
ผู้คนได้ขัดที่สี
ทำแล้วคุณนิษฐาทำอะไรอยู่เนี่ย
คุณรักขาต้องสี
คุณณัฐาใครอะ
คุณเยถาคุณเยถาคุณจะถาด้วยครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อคุณ ไปเดิมครับ
จะเป็นอะไรครับวันนี้เป็นอะไรครับ
วันนี้ไปกันดูครับ
ไม่สบายเหรอครับ ตอนนี้กำลังพ่นไอน้ำอยู่ครับ กำลังพ่นอ๊อกซิเจนอยู่ค่ะ คนป่วยกำลังปิดตาดูดอ๊อกซิเจนอยู่ค่ะ อย่าเล่นอ๊อกซิเจนสิลูก เอาสูดเข้าไป ดมเข้าไป เย็นไหมคะ เย็นไหมคะเออปิดตาเข้าไว้ ดูดเยอะๆจะได้หายเร็วๆนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายแม่หน่อย ไหนๆคนป่วยแกล้งป่วยปะเนี่ยแลบลิ้นปิ้นตาไม่อมมือ มือออก อ่ะมือออกเดี๋ยวนี้เลย